ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ Resident Evil ภาค 3 Remake กันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับจิลวาเลนไทน์คนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้เราอยู่ใน Nest 2 ก็คือเป็นห้องวิจัยของ Umbrella Corporation ที่อยู่ภายใต้โรงพยาบาล Spencer Memorial นั่นเองฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาทำภารกิจต่อเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ในส่วนของตัวอย่างที่จะมาทำวัคซีนแล้ว 2 ตัวด้วยกันนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นต้องดูก่อนว่ามันสามารถทำอะไรได้หรือเปล่า อันเนี้ยเป็นตัวอย่างตัวแอนติเจนนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสารที่เป็นภูมิคุ้ม เพิ่มภูมิคุ้มกันดีกว่าประมาณนี้นะฮะ ทีนี้มันเหมือนมัน combine กันได้เหรอ อ๋อ นี่ไง เราก็ เอ๊ะไม่ใช่สิ นี่ไง ก็จะได้ตัววัคซีนและที่เราสามารถเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ในลำดับถัดไปนั่นเอง เพื่อเป็นการเสียเวลา เราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ กันเลย เราต้องไปหาห้องก่อน ห้องอยู่นี่ อยู่นี่ จำได้ ห้องนี้เลย นี่แหละ แล้วก็มาทำการสังเคราะห์วัคซีนตรงนี้เข้าไป ชึบ ใส่เข้าไป เฮ้อ อันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ทุกคนเห็นป่ะ มันจะมี temperature control A B และ C คือควบคุมอุณหภูมิเหรอ อ่ะ ไหนดูซิ อันนี้ 30 10 ต้องให้อุณหภูมิมันเท่ากันใช่ไหม แต่ตรงกลางก็คือ 50 น่ากำลังจะพอดีป่ะ อันนี้เป็นระดับกลาง แล้วนี้ล่ะ ได้ไหม อ้าว เอาเฮ้ย ได้เฉยเลย กำลังสังเคราะห์วัคซีน ใช่ ใช่แล้ว โอ้โห กระบวนการ ตอนนี้การสังเคราะห์เสร็จเรียบร้อย ทำการเอาวัคซีนออกไปซะ ออกไป นี่ไง ได้มาแล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลย จิว จิว ข้างหลัง โอ๊ย โดนจับอีกแล้ว <laughs> เฉือนเข้าไป จิ้ม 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 แล้วก็จิ้ม โอ้ย เจ็บ เจ็บเลย คือเนเมซิสมาตามเรามาแล้ว ต้องหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะตอนนี้นะฮะทุกคน ทางไหน อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรามาอยู่ไอ้ชั้นนี้อีกแล้วอะที่เป็นห้องทดลอง รีบไปดีกว่า เดี๋ยวเนเมซิสมันมา มาไหม มาไหม ค่อยๆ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  เปิดกรงเหล็กออกไป แวบ ไม่เจอนะ ไม่เจอ อุ้ย พูดไม่ทันขาดคำ เอาอีกแล้วเจ้าเนมิซิส ยิง นั่นนั่นนั่นถังระเบิด ตุ้ม ไฟลุกเรียบร้อย ทีนี้ต้องค่อยๆ คลานแล้ว โอ๊ย มันมีหนวดมา เดี๋ยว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  ขอกด W เออ เดี๋ยว กดยังไงอะอ๋อ ค่อยๆคลานไป คลานไป คลานไป เดี๋ยวนะ จะทันไหมเนี่ย เมื่อกี้โดนไป2ช็อตอะ ค่อยๆคลานนะจิวไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว โอ้ย รอดรอดรอดยังรอดอยู่ อุ้ย bye bye เจ้าเนเมซิส เดี๋ยวเจอกันใหม่ หรือเปล่า หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ทำไม ในห้องนี้มันมีของเต็มไปหมดเลยล่ะ ใช่ปะ ใช่ไหม โอ้โอ ของเต็มไปหมดเลยทุกคน ใช่แล้ว เจอเนเมจะเจอบอสไหมเนี่ย เพียบเลยอะ มา เดี๋ยวเราเก็บของสำมะโนครัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์อะไรก็พร้อมหมดแล้วนะฮะ ก็มีตัวยิงระเบิด shotgun magnum รอบนี้เปลี่ยนเป็น magnum นะฮะ คือถ้าพลาดก็พลาดไปเลยนะ อันนี้จะเป็น ศูนย์กับไอ้นี่อะไรจุดใจกลางที่เป็นกำจัด เขาเรียกว่าแบบสถานที่ที่ใช้กำจัดทั่วๆไปนั่นเองนะฮะ สำหรับการใช้ตัวการ ตัวศูนย์ในการกำจัดครั้งนี้แล้วก็คงจะมีรายละเอียดดังนี้นั่นเอง ตัวโรงงานเนี่ยจะใช้สำหรับในการกำจัดหรือว่าละลายตัวอย่างการทดลองที่เคยเป็นการทดลองของ Nest 2นั่นเอง แล้วก็ด้วยสารละลายที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยมันใช้เพื่อที่จะทำให้ตัวสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนกับละลายไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือตายแล้วก็ตาม แน่นอนมันจะละลายแบบ สมบูรณ์แบบไม่เหลือเศษซากอะไรเลย พยายามทำตามความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดสำหรับในการใช้ศูนย์ในการกำจัดอย่างนี้นั่นเอง อันที่1คือ ให้ทำการยืนยันเสมอว่าไม่มีพนักงานที่อยู่ในห้องนั้นก่อนที่จะเริ่มกระบวนการใช้สารละลายนั่นเองนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎเกี่ยวกับการใช้ปริมาณสาร โดยเฉพาะ ตัว เขาเรียกว่าเหมือนกับตัวน้ำหนักกับปริมาณสารที่จะใช้อะมันควรต้องสัมพันธ์กันนั่นเองไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับมันจะไม่ปลอดภัยดีกว่าเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดตัวอย่างการทดลองเนี่ยมีความ มีการตอบปฏิกิริยาที่รุนแรงแล้วก็อย่าได้กังวลเกี่ยวกับตัวเพิ่มความรุนแรงของกระบวนการละลายนั่นเอง ให้ตัว ห้องนี้เนี่ยคือปล่อยห้องนี้เอาไว้แล้วก็เติมเต็มสารละลายเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย12 ชั่วโมงและหลังจากนั้นเนี่ยก็เช็คว่าเฮ้ยทุกตัวอย่างเนี่ยมันละลายเสร็จแล้วก่อนที่จะทำการดึงสารละลายหรือว่าดึงตัวน้ำที่ใช้เนี่ยออกไปนั่นเอง โอ้โอ
What in God's name is this place?
โอ้นี่มันชื่อสถานที่อะไร จิลเมื่อกี้มันบอกไปแล้วล่ะเป็นอ้าวได้ระเบิดมาเพิ่ม ต้องใช้ปืนนี้แล้วป่ะ นี่ไงน่าจะเป็นศูนย์ทำละลายแล้วก็แท้งเนี้ยน่าจะเป็นแท้งเก็บพวก สารละลายน้ำทั่วๆไป ป่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลา ต้องลงไปข้างล่างนี้อย่าบอกนะ ต้องเจออะไรหรือเปล่า ให้ลุ้นมีอยู่2ตัว ไม่นิโคลาย ก็เนเมซิส <laughs> ไม่น่าจะแตกต่างอะไรไปจากนี้แล้วแหละ ทีนี้มา เฮ้ย มันมาแล้วทุกคน นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อันแน่ อุ้ย โดดมาด้วยความรวดเร็วอ้าวเนเมซิสบอกแกคิดว่าจะหนีฉันได้งั้นหรือไม่มีทางเฮ้ยวัคซีนวัคซีนเก็บก่อนจิว สำคัญมาก
Oh, what do we have?
โอ้ พวกอะไรมาทำอะไรกันที่ นี่
Nikolai, don't!
นิโคลายอย่านะ
The city needs that vaccine!
เมืองต้องการวัคซีน
More than I do.
เออมากกว่าที่ฉันทำงั้นเหรอ
I don't think
ฉันไม่คิดว่าความฉลาดเนี้ยจะ
wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
นำพาสิ่งที่ เธอจะทำเนี่ย ต้องการแบบนั้นได้หรอก นะ
Now, I know you can't put a price on life.
ตอนเนี้ย ฉันคงบอกได้ว่าเธอคงไม่อยากจะแลกชีวิตด้วย สิ่งนี้หรอก
But I'm in this business to get paid.
แต่ว่าด้วยธุรกิจอ่ะมันต้องมีค่าใช้จ่าย
So let's make a deal.
นั้นทำข้อตกลงกัน สิ
You go down there,
นายลงไปเธอลงไปข้างล่างต่อสู้กับเนเมซิส
battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat data.
แล้วฉัน จะบันทึกทั้งหมดเกี่ยวกับ ข้อมูลการต่อสู้
Put on a good show, and
มันเป็นข้อที่ดีนะ
maybe I don't need the vaccine.
บางทีเนี่ยฉันอาจจะไม่ต้องการวัคซีนก็ได้ ตกลงหรือเปล่า
Good.
เยี่ยมไปเลย ไอ้นิโคลาย คือเหมือนประมาณว่าอยากให้จิลสู้กับเนเมซิสเพื่อเก็บข้อมูลถ้าได้ข้อมูลการต่อสู้ปุ๊บ ก็อาจจะไม่ต้องการวัคซีนแล้วอะไรเงี้ย เนเมซิสเฮ้ย ไม่น่ารักหรือเปล่ายิงไปทีนึง ยิงไปอีกทีนึง หลบก่อน เฮ้ยโอ้โห อุ้ย ว้าว กรอบไหมล่ะ มา จะหนีไปไหน ไม่เฮ้ยอุ้ย ถือปืนนี้แล้วมันหนักมากเลยเอ้ากรอบแล้วเหรอ
Jill, is that you?
ดิวนั่นเธอหรือเปล่าคาร์ลอส
Carlos?
You're okay.
ดู เหมือนเธอจะโอเคนะ
Let me spot for you.
เดี๋ยวฉันช่วยเธอ เอง
Good idea.
เป็นไอเดียที่ดีมาก มาเนเมซิส อุ้ย พระเจ้าช่วย ใช้คลื่นเสียงปุ๊บ ยังไง วิ่งเหรอ วิ่งหนีไปไหน ต้องจ้องมันดีๆอ่ะ
Watch it, you've got company!
มาเดี๋ยวฉันช่วยให้เองคารอสบอก
He's hiding behind tank 5!
แทง5งั้นเหรอ เฮ้ย เอ้ายิงไม่ได้เหรอ แม็ก เอาแม็กนัมแล้วกัน ยิง ก็ยิงเอ้ยเรียบร้อย มาแล้วมา ไหนจุดอ่อนอยู่นี่เหรออยู่นี่อยู่นี่ยิงอีกทีนึงเข้าไปเน็ตๆอุ๊ยซอมบี้มา เฮ้ยหลบทันอยู่หรอก reload กระสุนก่อน ยังไงยังไง เอ้ยอ้าว ยิงพวกเดียวกันเองเฉยเลย ไปไหนไปไหนไปไหน ส่องดีๆส่องดีๆ เฮ้ย
Number 7!
เซเว่นงั้นเหรอไป ล่วง มา ล่วงมาให้ยิงซะดีๆ เออทุบอย่างนี้แหละ เจ็บไหมล่ะ
I'll take it.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา ไม่เล่นอย่างนี้สิ ยิงอุ้ย เต็มเต็ม กรอบ กรอบเลยกรอบอีก โอ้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  ยังไง อ้าวจบแล้ว จิว
Here comes a crane. Use it to climb up.
มาที่เครนนะแล้วก็ใช้มันปีนขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่นะ ไม่เอานะไม่เอานะ จิวถอยหลังไป เครนทุบมาแล้ว เออ เป็นยังไงล่ะเจ้าเมนเนเมซิส มาขึ้นมาเถอะ อ่ะต้องรีบหนีออกไปแล้ว ทีนี้มันเป็นโซนที่ใช้กำจัดสิ่งของพวกตัวอย่างทดลองใช่ไหม พาฉันขึ้นไป เดี๋ยวฉันจะละลายมันเอง นี่ไง ดูสิจะทนได้หรือเปล่า กรอบโอ๊ยทรมาน เป็นยังไง จบแล้วสินะ กรีดร้อง บ๊ายบาย คงไม่เจอกันแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเจอข้างบนกันนะ ไหน ดูสิ
Nikolai?
อ้าวนิโคลายแกอยู่ที่ไหนกันแน่ ทีนี้ โอ้โหแม็กนัมเราเหลือประมาณ19นัด
I have to get that vaccine back.
ฉันจะต้องไปเอาวัคซีนกลับมาให้ได้ ไป แน่นอนเราต้องไปแล้วล่ะ ทีนี้โอ้โอมีสเปรย์แต่สเปรย์ก็ยังไม่ได้ใช้นะฮะตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่เช่นกัน ในห้องนี้ไม่มีของอะไรให้เก็บแล้ว งั้น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อผงทำกระสุนก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ คิดซะว่าไม่ได้ใช้ละกัน อันนี้อะไรเนี่ย เป็นตัวชีตที่อธิบายคุณลักษณะของอาวุธนั่นเองนะฮะ ซึ่งหน้าปกมันเขียนว่าวิธีการใช้งานละกัน แล้วก็ อุ๊ย อะไรเนี่ย ปืนอย่างใหญ่ เป็น Electromagnetic Weapon นะฮะ เป็นอาวุธที่แบบ เป็นพวก แรงไฟฟ้า แรงแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ ชื่อไม่ได้บอก ชื่อโปรเจกต์เบื้องต้นก็คือ เป็นชื่อโปรเจกต์ว่า Ferromagnetic Infantry Use Next Generation Railgun คือเป็นปืนที่ใช้ตัวพลังแม่เหล็กนั่นเองนะฮะ ชื่อ code name ในการพัฒนาชื่อว่า Finger นั่นเองนะ แล้วทำไม E ตัวเล็กล่ะ สำหรับหัวหน้าในการวิจัยก็คือ Nest 2เป็นคนของ Nest 2ที่เป็นหัวหน้าวิจัยชื่อว่า Colonel Greiner นั่นเอง แล้วก็ผู้ช่วยในการวิจัยพัฒนาคือกองทัพสหรัฐอเมริกานะฮะ ขนาดของลำกล้องกระสุนอยู่ที่ 60 มิลลิเมตร อันนี้ถ้าแปลผิดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่เชี่ยวชาญเรื่องพวกอาวุธจริงๆนะฮะ ต่อมาเนี่ยความเร็วจากปากกระบอกปืนเนี่ยอยู่ที่ 6,000 เมตรต่อวินาที โอ้โห เร็วนะ เร็วมากเลยนะฮะ แล้วก็จุดประสงค์ของโปรเจกต์นี้เนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการกำจัดตัวอาวุธชีวภาพอันใหม่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถควบคุมได้ ส่วนโน้ตเพิ่มเติมเนี้ย มันปล่อยพลังเขาเรียกว่ามันสามารถยิงด้วยความรุนแรงมากๆ แล้วก็อันที่2เนี่ยประโยชน์อันที่2คือมันสามารถกำจัดตัวกลุ่มเป้าหมายของเราได้ชัดเจนโดยที่ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ต่อมาเนี่ยอันนี้จะเป็น user feedback หมายถึงว่า มันเป็นคำ เขาเรียกว่า เหมือนกับพอใช้งานไปเนี้ยคนใช้ก็จะมีการบอกมาว่าเฮ้ยของใช้งานมันเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้เนี่ย คนแรกเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากเลย Tyrant เนี่ยแพ้มันหมดหรือเปล่างั้นช่วยส่ง Finger เนี่ยมาให้ฉันแล้วก็ปัญหาทุกอย่างจะจบลงทันทีแน่นอนดูเหมือนว่ามันจะต้องทำการรวบรวมพลังงานไฟฟ้าที่เราต้องการนั่นเองดูเหมือนว่ามันจะดีมากเลยถ้าเกิดว่ามันมีหนทางในการควบคุมตัว output ก็คือว่าตัวสิ่งที่จะปล่อยออกไปได้อะไรเงี้ย มันยืดหยุ่นนะถ้าเกิดว่าคุณสามารถแก้ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในสนามรบเนี่ยมันควรจะทำไงหรือบางทีเนี่ยตัวแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าที่ให้เหมาะสมมากขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะต้องการแหล่งจ่ายพลังงานที่ค่อนข้างเยอะมากซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่จะทำการเขาเรียกว่าเหมือนกับทำการป้องกันในเชิงปฏิบัตินะฮะบางทีในทฤษฎีมันทำได้แต่ปฏิบัติมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อมาเนี่ย คุณช่วยพิจารณาว่ามันสามารถรวมเป็นพลังงานที่จุดๆเดียวได้หรือเปล่าโอเคเหมือนจะมีอาวุธใหม่ให้เล่น แล้วอ่ะเก็บสเปรย์ไปนะฮะเดี๋ยวเราค่อยออกไปลุยกันเลย นิโคลายอยู่ไหน โอ้โอ สถานที่แห่งนี้ คืออะไร นี่เป็นแหล่งจ่ายไฟปะอุ้ยข้างล่างเป็นอาวุธเต็มไปหมดเลยนี่อะไรเนี่ยอย่าบอกว่า อะไรอะ เฮ้ย น่าสนใจมันคืออะไร ไปกันก่อน นะ นิโคลายแกอยู่ไหนโผล่ตัวมาในนี้ เฮ้ย อ้าวหนี ไม่ทันแล้วสินะมันจบแล้ว
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
ส่งวัคซีนให้ฉันมา ไอ้เจ้าโลภเขาโลภไม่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 
Bring money.
แกต้องส่งมันเงินมาให้ฉันก่อนฉันชอบ
I like it.
เงิน
We shall make ours an ongoing arrangement.
พวกเราน่าจะทำข้อตกลงกัน ได้นะ
Now drop the gun!
วางปืนลงเดี๋ยวนี้ คิดเหรออุ้ย เดี๋ยว นั่นอะไร เฮ้ย อะไรอีกแล้วอะ ล้อเล่นหรือเปล่า เออ อุ้ย โอ้
Have you ever seen anything so incredible?
เคยเห็น อะไรที่แบบสุดยอดเลยไหมล่ะ จิล
The data on this would be worth millions.
ข้อมูลที่ฉันเก็บเนี่ยเรียกว่ามีมูลค่านับล้านเลยนะฮะแต่เธอรู้เปล่าเ
But
มืองเนี้ยมันจะระเบิด
you know how it is.
แล้วเธอคงไม่จ่ายชีวิตของตัวเอง
City's about to explode,
มาจบเหตุการณ์แบบนี้หรอก
and you can't put a price on life.
นะ
<laughs> Good luck!
<laughs> ขอให้โชคดี
Nikolai!
นิโคลาย
Jill!
จิล
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
ไปตามนิโคลายซะเขาได้วัคซีนไปแล้ว
What about you?
แล้วเธอ ล่ะ
We're running out of time.
ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง
I got this.
I know you do.
ฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไร
Look,
ดูซะ
just so you know,
แกรู้หรือเปล่า
this is the last fucking time.
นี่มันช่วง เวลาสุดท้ายแล้วล่ะ เนเมซิส ยังไม่ยอมจบกับเรา ข้างหลังมีอะไรไหมเฮ้ยของอะไรเนี่ย อุ๊ยโอ้โห
No.
อุ๊ยปืนปืนปืน ปืนปืนปืนเฮ้ยมันจะทุบ หลบก่อนหลบก่อนเฮ้ย ทีนี้อันนี้ป่ะปืนเร็วกัน อ้าว ชาร์จ แล้วก็ยิงตุ้ม ไปเลย เออ อ๋อนี่ไงที่มันบอกว่าต้องใช้พลัง เจ็บปะล่ะกระบวนการ cooldown กำลังเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มเขาเรียกว่าเหมือนกับจะจ่ายไฟอีกครั้งหนึ่ง
Damn, it needs power.
บ้าจริง ฉันต้องการพลัง โอ้ต้องไปดันไอตัวนั่นน่ะแหล่งจ่ายพลังงานน่ะ เอ๋ ยังไงล่ะทีนี้ อุ๊ยมันปล่อยพิษเหรอ
Felt that, did you?
เฮ้ย
How about some more?
เดี๋ยวนะ มันจะทุบมา แล้วก็หลบก่อน มันมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้ ยังไง แล้วก็ไปจ่ายพลัง อ่ะกดก่อน ดัน แวบ อย่าเพิ่งฟื้นนะอย่าเพิ่งใจเย็นๆเหลือต้องการพลังอีก2ฟากด้วยกัน อ๋อนี่ไง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น แล้วก็ ดันเข้าไป เฮ้ยมันฟื้นแล้ว ว้าไม่ทัน อ่ะ
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass.
เฮ้ย ยังไง ยังไงอู้ยตัวสีแดงด้วยยิง ยิง อุ๊ย ตรงนั้น แล้วยังไงจะทุบเหรอเอากลิ้ง ไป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  ไปเร็ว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  รีบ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 เข้ารีบเข้า ถึงบอกตัวเองเนี่ยนะให้รีบ เคลื่อนตัวละครให้เร็ว ทีนี้มา รอบที่สองแกไม่รอดแน่ มาแล้
You think I don't know how to fuck you up?
ว แกคิดเหรอว่าแกจะทำอะไรฉันได้ กดปืน <laughs> รอบที่สอง ยิง เฮ้ย เจ็บไหมล่ะเจ็บปวดปะล่ะ มา ล่วงแล้วไป ยังไงจิว
Come on!
มาเลย
Next time,
เวลาครั้งต่อไปแกจะเจอหนักกว่านี้
take the fucking hit!
ตุ้ม โอ้โอ นองเลย โดนไปขนาดนี้ก็ไม่น่าจะฟื้นแล้วนะเนเมซิส
Good riddance.
เฮ้ย เขาเรียกเลยนะกำจัดทิ้งได้แบบดีเยี่ยมมาก คือโดนสารละลายละลายไปแล้วก็ยังไม่เป็นอะไรอ่ะแสดงว่า ตัว ข้างในอ่ะหมายถึงพวกเซลล์พวกอะไรต่างๆเนี้ยต้องแข็งแรงมากเลยอ่ะ มีอะไรต่อไหม โอ้เป็นหลุมขนาดใหญ่เลยเป็นรูขนาดใหญ่ด้วย อ๋อมันมีบันได ไปขึ้นไปกันเถอะ นิโคไลคาร์ลอส ผมว่าคาร์ลอสคงจะได้วัคซีนกลับมาแล้วล่ะ อยู่ไหนนะ วิ่ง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 เดี๋ยวมันจะระเบิดไม่ใช่หรอกเดี๋ยว missile มันจะมาด้วย ไป ลิฟต์อยู่นี่
Can't let Nikolai get away with that vaccine.
ฉันไม่ สามารถปล่อยให้นิโคไลเนี่ยเอาวัคซีนนั้นกลับไปได้
I hope Carlos manages.
ฉันหวังว่าคาร์ลอสน่าจะหยุดเขาได้นะ ไปกันเถอะขึ้นลิฟต์ ส่องอีกนิดนึงคือหวังว่า
I can still catch him.
ฉันสามารถจับเขาได้นะ โอเค จับเขาได้อะไม่ว่าอะไรแต่ เนเมซิสมันจะมาหรือเปล่า นี่ไง ข้างบนนี้ใช่ไหม มาเถอะ เฮ้ย เฮ้ย
Oh no.
โอ้โนไม่นะอ้าวคาร์ลอส อุ๊ย ไอ้นิโคไล
You're not going to stop.
แกไม่มีทางหยุดฉันได้งั้นเหรอ
Promised you this, didn't
สัญญากับฉันสิว่าจะเอาสิ่งนี้ไป อุ้ย
No!
ไม่
Do you have any idea what you've just done?
นี่แกทำอะไรลงไปไอ้นิโคไล
Don't know. Don't care.
ฉันไม่รู้ฉันก็ไม่ ได้แคร์ซะหน่อย
My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
ดูเหมือนว่าคน ที่สั่งฉันเนี่ย ให้ฉันอ่ะกำจัดตัวของ Umbrella ทั้งหมดตอนนี้10 นาที missile จะ มา
The missile has launched.
ดูเหมือน missile ถูกปล่อยแล้วนะ
And that is my
และถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้ว
goodbye.
โชคดีนะคุณมิสวาเลนไทน์
Shame you didn't listen to me when you had the chance.
เธอ น่าจะฟังฉันตั้งแต่แรกถ้าเธอมีโอกาส เอ้ยคาร์ลอสเอาต่อสู้เอาแย่งปืนเอามาเอา ฮุกซ้ายเอาฮุกขวาอ่ะศอกเข้าไป โอ้นิโคลายมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ศิลปะการต่อสู้เทพมากเอ้ยต่อยเข้าไป เอา
Jill!
จิว
Shoot him!
ยิงเขาเลย
I can't!
ฉันไม่สามารถ
I'll hit you!
มันจะโดนนายนะ
Do it!
ทำ เถอะ
You have to!
เธอจะต้องทำ ไม่มี หนทางหนีแล้ว
There's no other way.
เอายิงแล้วกัน เออ
Carlos!
คาร์ลอส นายเป็นอะไรหรือเปล่า
Hey,
เฮ้ย
I told you I couldn't leave you in Carlos's world.
ฉันบอกแล้วไงว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ เนี่ย
That would just be too cruel.
ไปเขาเรียกปล่อยให้เธอไปอะไรประมาณเนี้ย โอเค
What about him?
แล้วจะทำไงกับเขาต่อล่ะ จิล จะทำอะไรดี
Why'd you do it?
ทำไมแกถึงทำแบบนี้
There's a price tag for everything.
ทุกๆสิ่งอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย แหละ
Even letting the world burn.
หรือต่อให้โลกต้องแผดเผาก็ตามก็ต้องจ่ายทั้งหมด
Who are you working for?
แล้วแกทำงานให้ใคร
I'll tell you,
ฉันจะบอก เธอ
if you get me out of here.
ถ้าเธอพาฉันออกไปจากที่นี่
I'll pay you whatever you want.
ฉันจะ จ่ายทุกๆอย่างตามที่เธอต้องการ นี่ว่าฉันจะสนใจงั้นเหรอ
You're
เฮ้ยเธอมันโง่
a fool!
เธอมันโง่มากเลย
If I die,
ถ้าเกิดฉันตาย
you'll never find out the truth.
เธอจะไม่มีทางรู้ความจริงเด็ดขาด
I don't mind a little detective work.
ฉันไม่ สนใจ งานสืบส่วนเล็กๆน้อยๆหรอกนะ ฉันไม่แคร์ อยากจะทำอะไรก็ทำฉันไม่สน อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ลาก่อนนะนิโคลาย bye bye missile น่าจะมาแล้วล่ะใกล้แล้ว เมื่อกี้ที่แปลไม่ทันคือเหมือนกับคาร์ลอสก็บอกว่าจะไม่ปล่อยจิลให้อยู่บนโลกที่ไม่มีคาร์ลอสหรอกอะไรประมาณนี้นะฮะ
Jill,
จิล
you all right?
เธอโอเคหรือเปล่า ก็น่าจะโอเคอยู่ไหมแต่ว่าเจอเรื่องร้ายมา ตลอด
There he is.
เฮ้ยมันมาแล้ว missile มาทำลายเมืองและคูนซิตี้ ตุ่ม ถือว่าเป็นการจบ เหตุการณ์เมืองแรคคูนซิตี้นั่นเอง โอ๊ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับเอาไว้ จับให้แน่นๆระเบิดลูกนี้มันแรงยิ่งนัก ก็ถือว่า ออกมาจากแรคคูนซิตี้ได้อย่างปลอดภัยทั้งคาร์ลอสกับจิล และแน่นอนลีออนกับแค ลร์เชอร์รี่ด้วยทุกอย่างมันจบแล้ว
It's finally over.
So long, RC.
มันเป็นเวลานานเหลือเกินนะสำหรับเมือง Raccoon City RC น่าจะ Raccoon City ป่ะ อันนี้เดาล้วนๆเลย
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us.
ฉัน รู้สึกว่างเปล่าแล้ว ก็ มีอะไรแผดเผาที่อยู่ในพวกเราตลอด เสมอ
All this death wasn't caused by a monster-making virus.
แต่ความตายเนี้ยไม่ใช่เพราะ เหล่าสัตว์ประหลาดที่เกิดมาจากไวรัส
It was greed.
แต่มันคือความโลภ
Human greed.
ความโลภของมนุษย์
I decided then and there,
ฉันตัดสินใจแล้วว่า
ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too.
ถ้า เมือง Raccoon City เนี่ยกลายเป็นฝุ่น ผงแล้วก็ Umbrella ก็จะต้องกลายเป็นฝุ่นผงด้วยกัน
I would end them,
และฉันจะจบเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง
once and for all.
อันนี้ขวดวัคซีนที่ถูกยิงโดยนิโคลายนี่ แล้วก็จิลป่ะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ อ้าว ถือว่าจบภาค 3 ของ Resident Evil ไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าต้องบอกว่าทั้งภาค 2 กับภาค 3 มันก็คือเหตุการณ์อยู่ใน Raccoon City แต่แค่ดำเนินเรื่องกันคนละเรื่องแล้วก็จะเกิดกันคนช่วงเวลากันอะเขาเรียกว่าเหตุการณ์มันก็จะแบบคนนั้นอาจจะเกิดก่อนคนนี้อาจจะเกิดก่อนก็เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งจิล คาร์ลอส ลีออน แลเชอรี่ก็ออกมาได้ทั้งหมดปลอดภัยนั่นเองแล้วก็ Raccoon City ก็ถูกทำลายลงไปนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าสิ่งที่จิลพูดตอนท้ายอ่ะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแน่นอนว่าการที่ไวรัสเนี้ยมันกระจายออกมาได้อ่ะถ้าเราต้องบอกว่าถ้า Umbrella ไม่คิดที่จะเหมือนกับอยากจะกระหายที่อยากจะมีอำนาจโดยการสร้างวัคซีนหรือว่าสร้างไวรัสขึ้นมาเนี่ยที่ใช้อำนาจในการต่อรองรวมไปถึงการสร้างอาวุธชีวภาพเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มอำนาจตัวเองเนี่ยในการต่อรองไม่ว่าจะเป็นต่อรองในเชิงของการควบคุมเมืองหรือว่าไปจนถึงกระทั่งการควบคุมในส่วนของกองทัพต่างๆก็จะเห็นจากโน้ตที่เห็นเขียนเอาไว้เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดมาจากที่ว่า Umbrella อยากจะมีอำนาจแล้วพอมันโลภมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บมันก็ต้องทำทุกวิถีทางอะเพื่อที่จะให้ได้มาถึงอำนาจโดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรและสุดท้ายเมื่อไวรัสมันหลุดรอดก็คือแบบมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันหลุดรอดออกมาแน่นอนคนบริสุทธิ์ก็ซวยไปด้วยเพราะความโลภอันนี้นั่นเองถึงได้บอกว่าจิลถึงได้บอกว่า Zombies หรือสัตว์ประหลาดอาวุธชีวภาพไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรอกความโลภของมนุษย์เนี่ยแหละน่ากลัวที่สุดถ้าเราไม่สามารถควบคุมมันได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ให้เราลองคิดแล้วกันว่าเฮ้ยเราควรจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไงนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดทั้งซีรีส์ของ Resident Evil ภาค 3 Remake รวมไปถึง Resident Evil ภาค 2 Remake ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน Game หน้าจะเป็น Game อะไรนั้นสามารถติดตามชมและรอชมกันได้เลยนะครับ